สำหรับรายวิชาภูมิปัญญาไทยกับการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนโมดูลนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องของความรู้ภูมิปัญญาและนวัตกรรมการทำการเกษตรแม่นยำนะคะ เราจะเริ่มด้วยเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับการทำการเกษตรแม่นยำนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าเกษตรแม่นยำสูงคืออะไรนะคะ การเกษตรแม่นยำสูงนะคะ หรือว่า Precision Agriculture นะคะ ก็คือรูปแบบของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำการเกษตร แล้วก็ใช้ในการจัดการข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ภายในฟาร์มของเกษตรกรแต่ละรายนะคะ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีและข้อมูลสารสนเทศต่างๆเนี่ยเพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ภายในฟาร์มนะคะ ให้มีความเหมาะสม มีต้นทุนการผลิตที่ถูกนะคะ เพื่อให้เกิดผลกำไรมากที่สุดนะคะ แล้วก็เพื่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เกษตรกรสามารถนำมาใช้ในการจัดการฟาร์มได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ สำหรับการเกษตรแม่นยำสูงเนี่ยมีหัวใจสำคัญนะคะ หลักๆก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในภาคการเกษตรนะคะ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีในภาคการเกษตรเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายหลักๆก็คือเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะ หรือเทคโนโลยีที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการจัดระบบการให้น้ำหรือว่าการให้ปุ๋ยนะคะ แบบอัตโนมัตินะคะ มีการใช้ เครือข่ายเข้ามาช่วยในการจัดการในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆนะคะ ซึ่งการกระทำเหล่านี้เนี่ยของเกษตรกรหรือว่าผู้จัดการฟาร์มเนี่ยก็มุ่งไปสู่เรื่องของการเพิ่มปริมาณผลผลิตต่อพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะคะ ในสัดส่วนของเงินลงทุนที่ น้อยลงนะคะ อันนี้ก็คือ หัวใจสำคัญเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในภาคการเกษตรนะคะ สำหรับเป้าหมายของการทำการเกษตรแบบแม่นยำสูงเนี่ยมีเป้าหมายหลักๆสามประเด็นก็คือ หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำฟาร์ม ไม่ว่าจะเรื่องของปัจจัยการผลิตนะคะ เรื่องของแรงงาน เรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะ เรื่องของอัตราการใช้ปุ๋ยอะไรต่างๆนะคะ อันที่สองก็คือเพิ่มกำไรนะคะ ซึ่งกำไรที่ได้เนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่าย ลดต้นทุนการผลิต หรือจากปริมาณผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้นจากการใช้การเกษตรแบบแม่นยำสูงนะคะ และที่สำคัญประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่า ผลเสียจากการใช้ปุ๋ยสารเคมีต่างๆในไร่นานะคะ หรือว่าน้ำเสียจากแปลงจากฟาร์มนะคะ การใช้สารเคมีเกินความจำเป็นต่างๆเหล่านี้ เราก็จะลดให้ได้มากที่สุดเพื่อให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยยั่งยืนมากขึ้นนะคะ โดยเกษตรแม่นยำสูงเนี่ยจะทำการเปลี่ยนทรัพยากรหรือเราเรียกว่า Input ให้ไปเป็นผลผลิตนะคะ หรือว่า Output ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี แรงงานนะคะ เรื่องของพลังงาน แล้วก็เรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดของเสียจากการทำฟาร์มให้น้อยที่สุดนะคะ โดยมีการออกแบบกิจกรรมต่างๆ ให้มีการใช้ทรัพยากรต่างๆ ตามข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการวิเคราะห์นะคะ ที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะคะโดยเครื่องมือสำคัญสำหรับการเกษตรแบบแม่นยำสูงนะคะ อย่างเช่นเรื่องของอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะคะ ที่ใช้ในการ ตรวจสอบปริมาณการให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆ เรื่องของหุ่นยนต์ที่จะมาช่วยในการทำฟาร์มนะคะ เรื่องของการใช้โดรนนะคะ ในการฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์สารเคมีต่างๆนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและที่สำคัญเครื่องมือสุดท้ายก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ แล้วก็เครือข่ายสารสนเทศนะคะ ที่จะใช้ในการบริหารจัดการฟาร์ม นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆที่จะนำมาใช้ในการวางผังฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของราคาผลผลิตเรื่องของการตลาดเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรแม่นยำสูงว่าคืออะไรนะคะ